การกำจัดวัชพืชหรือหญ้าในหน้าแล้งนะคะนะคนไม่ต้องทำนะจ๊ะ แถวละแวกบ้านหน่อยก็คือถ้าเจ้าของสวนเขาเลี้ยงประเภทโคกระบือนะคะ หรือว่าวัวควายนะคะ ในหน้าแล้งอย่างเงี้ยนะเขาก็จะปล่อยให้สัตว์เลี้ยงนะคะ เข้ามากินหญ้าตามในสวนแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ข้างๆบ้านหน่อยนะ เขาก็เป็นสวนลำไยนะ แต่ว่าเจ้าของเขาไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ พื้นที่สวนเขาก็มีอยู่ทั้งหมดเก้าไร่นะเพื่อนๆจ๋านะ แต่ว่าบ้านเขาเลี้ยงวัวทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะเลี้ยงอยู่ยี่สิบแปดตัวด้วยกันนะ วันนี้หน่อยได้ยินนะหน่อยได้ยินเสียงกระดิ่งผูกคอวัวนะดังนะหน่อยก็เลยมาดูนะ ก็ปรากฏว่าเขาเลี้ยงวัวยี่สิบแปดตัว วันนี้เขาก็พาวัวเขานะคะ มากำจัดหญ้าหรือกำจัดวัชพืชในสวนเก้าไร่นะ ในพื้นที่เก้าไร่นะ การเลี้ยงวัวของชาวบ้านแถวบ้านหน่อยก็ส่วนมากนิยมเลี้ยงแบบปล่อยนั่นเองนะ ถามว่าวัวจำนวนยี่สิบแปดตัวกับพื้นที่สวนเก้าไร่ อันนี้นี่เขามีถังซีเมนต์แบบนี้ใส่น้ำให้กินด้วยนะ ถามว่ากี่วันวัวจะกินหญ้าเสร็จ ถ้ามันเป็นลักษณะของสวนผลไม้นะคะ เพื่อนๆจ๋านะ มันก็จะไม่ค่อยมีหญ้านะ ตรงที่มันมีอ่าพุ่มของต้นลำไยนะ เพราะว่ามันไม่มีแสงแดดส่องลงไปนั่นเอง ลักษณะหญ้าที่ไม่เยอะแบบนี้นะคะ พื้นที่เก้าไร่ก็จริงนะ ถ้าวัวเขายี่สิบแปดตัวเนี่ย ก็กินแค่วันเดียวนะ หญ้าก็จะหมดสวนเลยนะคะ เราไม่ต้องตัดหญ้า ไม่ต้องพ่นยาฆ่าหญ้านั่นเองนะ เจ้าของเขาวันนี้นี่มาก็เป็นคุณยายนะ คุณยายขาวนะ กับหลานชายเขานะ คุณยายก็ขยันมากเลยเพื่อนๆจ๋า นี่มาตัดยอดใบตองนะคะ แล้วก็เช็ดนะคะ ทำความสะอาดนะ ยอดใบตองนี้เดี๋ยวเขาจะไปจ่อนะ จะไปจ่อให้มันกลายเป็นใบตอง ที่เราจะนำมามวนบุหรี่นะ การมวนบุหรี่ของชาวบ้านนะคะ ก็จะใช้เป็นเขาเรียกว่าบุหรี่ไชโย การใช้ใบตองนะคะ ที่เราจ่อให้มันแห้งแล้วเนี่ยมวนกับยาเส้นนั่นเองนะ วันหลังหน่อยจะทำคลิปให้ดูนะ เวลาที่คุณยายเขาตัดไปแบบเนี้ยว่าเขาจะเอาไปทำแบบไหนนะ ก็คือมันจะเป็นเตารีดแบบโบราณนะเพื่อนๆจ๋านะ สมัยโบราณคนจะเห็นนะเตารีดโบราณนะ เตารีดถ่านนะ เราก็คีบถ่านใส่ข้างในนะ เป็นเตาเหล็กแล้วเราก็นำมาถูๆนาบๆนะคะ ตรงบริเวณแผ่นใบตองนะ มันก็จะแห้งกรอบนะคะ ก็จะหอมๆนะ เราก็เอาผึ่งลมไว้ให้มันหายกรอบ แล้วก็ไว้มามวนบุหรี่นั่นเองนะ วันหลังหน่อยจะทำคลิปมาให้ดูนะจ๊ะ คุณหลานชายเขาก็สบายมากเลยนอนเปลเฝ้าวัวนะ เพราะเดี๋ยววัวจะอยู่ที่นี่ก็แค่วันเดียวนะ ถามเจ้าของเขาแล้วเขาบอกว่ากินหญ้าแค่วันเดียวเดี๋ยวหญ้าหมด พรุ่งนี้เขาจะย้ายลงไปทุ่งนานะ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะ คุณยายเขาตัดเอาแต่ยอดมันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านะ ใบแก่แล้วก็ต้นกล้วย ปีกล้วยก็ยังอยู่นะ ส่วนยอดกล้วยคุณยายเขาจะเอาไปทำนะคะ เป็นตองจ่อนั่นเองนะ ที่จะเอาไว้ใช้สำหรับมวนบุหรี่ที่ใช้ยาเส้นมวนเองนะคะ